ครั้งที่สี่ร้อยหก
อย่าลืมว่าผู้ที่จะดับมุสาวาทเป็นสมุจเฉทนะคะ คือพระโสดาบันบุคคล ท่านเป็นผู้ที่เจริญสติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม แม้ในขณะที่กำลังพูด เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีกุศลจิตมีเมตตา ไม่เป็นปัจจัยให้กล่าว มุสาวาท สำหรับผู้ที่สติเกิดระลึกรู้วิรัตมุสาวาท แต่อาจจะกล่าวคำใดก็ได้ค่ะ ด้วยกุศลจิตแต่ไม่ใช่มุสาวาท ได้ไหมคะ คะ บอกว่าค่อนข้างจะแพงสักหน่อย หรืออะไรอย่างนั้นก็ได้ ค่ะหรือว่าก็แพงพอสมควรหรือว่าเหมาะสมแก่ฤดูกาลซึ่งเป็นฤดูที่หายากหรือว่าข้าวของแพงหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ แล้วก็พูดเรื่องอื่นก็ได้ที่จะให้เกิด ความปลาบปลื้มใจหรืออะไรอย่างนั้นแทนที่จะต้องเป็นมุสาวาท แต่สติจะต้องเกิดระลึกรู้นะคะจึงจะวิรัตที่จะกล่าวคำที่ไม่จริง แต่ถ้าสติไม่เกิดไม่ใช่เป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติในขณะที่พูดก็อาจจะพูดออกไป เพราะเหตุว่า ยังไม่ได้ดับกิเลสเป็นสมุจเฉท แต่ให้ทราบว่าถ้าเป็นพระโสดาบันบุคคลแล้วจะไม่กล่าวมุสาวาท กุศลจิตเกิดได้ค่ะก็พูดประการอื่นๆมีอุบายมีนัยยะต่างๆที่จะให้เกิดปีติหรือว่าจะให้ไม่เป็นทุกข์ใจแต่ว่าไม่ใช่เป็นมุสาวาทจริงๆสำหรับเรื่องของการพูด และก็เป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานด้วย ก็ควรที่จะได้พิจารณาว่า สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมในขณะที่กำลังพูดบ้างหรือเปล่า ถ้ายังนะคะก็เจริญอบรมเพราะว่าสติเกิดได้ระลึกรู้ลักษณะของรูปบ้างของนามบ้าง ของความรู้สึกบ้าง ของกิเลสหรือว่ากุศลก็ตามที่เกิดในขณะนั้น สภาพของเมตตาสภาพของโทสะหรือสภาพของธรรมะใดๆที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยในขณะนั้นเป็นสติปัฏฐานทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่เป็นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานในขณะที่กำลังพูด ก็จะไม่รู้เลยว่าแม้แต่ขณะที่กำลังพูดนั้นก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเลยเป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเท่านั้น ในขุททกนิกาย อุทาน สัทธายะมานสูตรข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีข้อความว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในโกศลชนบทกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็สมัยนั้นแล มานพมากด้วยกัน เปล่งเสียงอื้ออึงผ่านไปในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ทรงเห็นมานพมากด้วยกัน เปล่งเสียงอื้ออึงผ่านไป ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว ได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ชนทั้งหลายผู้มีสติหลงลืม อวดอ้างว่าเป็นบัณฑิต พูดตามอารมณ์ คือพูดเท็จ พูดยืดยาวตามปรารถนา ย่อมไม่รู้สึกถึงเหตุที่ตนพูดชักนำผู้อื่นนั้น จบสูตรที่เก้า สั้นมากนะคะ สูตรนี้ แต่ช่วยให้ท่านผู้ฟังที่พูด ได้รู้ว่าสติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมในขณะที่พูดบ้างหรือเปล่า เพราะว่าชนทั้งหลายผู้มีสติหลงลืม อวดอ้างว่าเป็นบัณฑิต พูดตามอารมณ์ พูดยืดยาวตามปรารถนา ย่อมไม่รู้สึกถึงเหตุที่ตนพูดชักนำผู้อื่นนั้น และการพูดของท่านเนี่ยนะคะ พิจารณาจริงๆสิคะ ว่าเป็นการชักนำในเรื่องต่างๆหรือเปล่า ที่จะให้บุคคลอื่นคิดบุคคลอื่นรู้บุคคลอื่นคล้อยตามไปในเรื่องต่างๆที่ท่านพูด ถ้าไม่งั้นคงไม่ต้องพูดใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นสภาพธรรมะตามความเป็นจริงในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่านิพพานนั้นจะถึงได้โดยง่ายเหลือเกิน แต่จะต้องรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง กิเลสมีมากเท่าไหร่ อกุศลธรรมมีมากเท่าไหร่ โดยประการเท่าไหร่ แม้เพราะลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น แม้เพราะเหตุนั้นๆ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องรู้จริงๆ เพื่อที่จะละ เพราะรู้ว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล และสำหรับการพูดเท็จ ท่านจะเห็นได้ว่า ถ้าไม่ขัดเกลา ไม่บรรเทา ไม่เห็นว่าเป็นโทษ ไม่เห็นว่าเป็นอกุศลกรรมที่น่ารังเกียจแล้วแล้วก็ ย่อมนำมาซึ่งทุจริตกรรมทุกประการได้ เวลาที่คิดทุจริต แม้ว่าก่อนจะกระทำ ก็ยังต้องอำพราง ต้องปกปิด ต้องพูดเท็จ เพื่อที่จะกระทำทุจริตกรรมนั้นให้สำเร็จลงไปได้ แม้ว่ากระทำแล้ว ก็ยังไม่ปรารถนาที่จะให้บุคคลอื่นเห็นรู้ว่าเป็นทุจริตก็ยังต้องพูดเท็จอำพรางปกปิดต่อไปอีก เพราะฉะนั้นจะเห็นโทษได้จริงๆว่า ถ้ายังเห็นว่ามุสาวาทเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เพียรละไม่เพียรขัดเกลาแล้วล่ะก็ ย่อมนำมาซึ่งทุจริตกรรมได้ทุกประการ ข้อความในขุททกนิกาย อิติวุตกะสัมปชานะมุสาวาทสูตรมีข้อความว่า จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลล่วงธรรมะอย่างหนึ่งแล้ว เรากล่าวว่า บาปกรรมไรๆอันเขาจะไม่พึงทำไม่มีเลย ธรรมะอย่างหนึ่งเป็นไฉนคือ สัมปชานะมุสาวาท พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว ในพระสูตรนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า บาปกรรมที่สัตว์ผู้เป็นคนมักพูดเท็จ ล่วงธรรมะอย่างหนึ่งแล้ว ข้ามโลกหน้าเสียแล้วจะไม่พึงทำไม่มีเลย เนื้อความแม้นี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้แล จบสูตรที่ห้า พระผู้มีพระภาคทรงอย่างรู้สภาพธรรมะทั้งปวงว่าสภาพธรรมะใดนำมาซึ่งโทษใหญ่หลวง ด้วยเหตุนี้จึงได้ทรงแสดงเรื่องของมุสาวาทไว้นะคะว่า ถ้าบุคคลสามารถที่จะมุสาวาท กระทำมุสาวาทแล้วแล้วก็ ย่อมสามารถที่จะกระทำทุจริตกรรมต่างๆได้ สำหรับในวันนี้นะคะขอกล่าวถึงความละเอียดของโทษ ของมุสาวาท ตามนัยยะของพระวินัยบัญญัติเพื่อท่านผู้ฟังจะได้เทียบเคียงเห็นว่ามุสาวาทประการใดที่เป็นโทษที่ แรงทีเดียวที่จะทำให้พ้นภาวะของการเป็นภิกษุ ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่า จิตประเภทใด เป็นปัจจัยให้มุสาวาทประเภทนั้นเกิดแม้ในเพศของบรรพชิต ข้อความในพระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ปฐมภาค จตุถปาราชิกกัน เรื่องภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา ข้อสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีข้อความว่า โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณกูตคารศาลาป่ามหาวันเขตพระนครเวสาลี ครั้งนั้นภิกษุมากรูปด้วยกันซึ่งเคยเห็นร่วมคบหากันมา จำพรรษาอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา ก็แลสมัยนั้นวัดชีชนบทอัตคัดอาหาร ประชาชนหาเลี้ยงชีพฝืดเคือง มีข้าวตายฝอย ต้องมีสลากซื้ออาหาร ภิกษุสงฆ์จะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหาก็ทำไม่ได้ง่าย จึงภิกษุเหล่านั้นคิดกันว่า บัดนี้วัดชีชนบทอัตคัดอาหาร ประชาชนหาเลี้ยงชีพฝืดเคืองมีข้าวตายฝอยต้องมีสลากซื้ออาหาร ภิกษุสงฆ์จะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหาก็ทำไม่ได้ง่าย พวกเราจะพึงเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และจะต้องไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตด้วยอุบายอย่างไรหนอ ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลาย ผิฉะนั้น พวกเราจงช่วยกันอำนวยกิจการอันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์เถิด เมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาจักมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา ด้วยอุบายอย่างนี้พวกเราจักเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกันไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า ไม่ควรท่านทั้งหลาย จะประโยชน์อะไรด้วยการช่วยกันอำนวยกิจการอันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์ ท่านทั้งหลาย ผิฉะนั้น พวกเราจงช่วยกันนำข่าวสารอันเป็นหน้าที่ทูตของพวกคฤหัสถ์เถิด เมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาจักมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา ด้วยอุบายอย่างนี้พวกเราจักเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต นี่เป็นการปรึกษากันของบรรพชิตพระภิกษุในครั้งนั้นนะคะซึ่งท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าการเป็นผู้ตรงต่อสภาพของความเป็นภิกษุ จะต้องเป็นไปตาม ลักษณะของสมณเพศแต่ถ้าเกิดคิดที่จะทำหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์เช่นช่วยกันนำข่าวสารอันเป็นหน้าที่ทูต หรือว่ากระทำกิจการงานต่างๆนั่นไม่ใช่ลักษณะของบรรพชิตแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่ตรง ต่อสมณวิสัย ภิกษุบางพวกพูดอย่างนี้ว่า อย่าเลยท่านทั้งหลาย จะประโยชน์อะไรด้วยการช่วยกันอำนวยกิจการอันเป็นหน้าที่ของพวกคฤหัสถ์ จะประโยชน์อะไรด้วยการช่วยกันนำข่าวสารอันเป็นหน้าที่ทูตของพวกคฤหัสถ์ ท่านทั้งหลาย ผิฉะนั้น พวกเราจะกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์ว่า ภิกษุรูปโน้นได้ปฐมฌาน รูปโน้นได้ทุติยฌาน รูปโน้นได้ตติยฌาน รูปโน้นได้จตุตถฌาน รูปโน้นเป็นพระโสดาบัน รูปโน้นเป็นพระสกทาคามี รูปโน้นเป็นพระอนาคามี รูปโน้นเป็นพระอรหันต์ รูปโน้นได้วิชชาสาม รูปโน้นได้อภิญญาหกดังนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาจักมุ่งถวายบิณฑบาตแก่พวกเราด้วยอุบายอย่างนี้ พวกเราก็จักเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและจักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต ภิกษุเหล่านั้นมีความเห็นร่วมกันว่า อาวุโสทั้งหลาย การที่พวกเราพากันกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์นี้แหละประเสริฐที่สุด แล้วพากันกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์ว่า ภิกษุรูปโน้นได้ปฐมฌาน รูปโน้นได้ทุติยฌาน รูปโน้นได้ตติยฌานรูปโน้นได้จตุตถฌานรูปโน้นเป็นพระโสดาบันรูปโน้นเป็นพระสกทาคามี รูปโน้นเป็นพระอนาคามีรูปโน้นเป็นพระอรหันต์รูปโน้นได้วิชชาสามรูปโน้นได้อภิญญาหกดังนี้ ท่านผู้ฟังลองคิดนะคะพิจารณานะคะเป็นเรื่องควรหรือไม่ควรที่จะกล่าวว่า ภิกษุใดได้ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน หรือว่าภิกษุใดเป็นพระโสดาบัน เป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ ลองคิดค่ะพิจารณาว่าเป็นการสมควรไหม ที่จะกล่าวอย่างนี้เพื่ออะไร มีความจำเป็นอะไรหรือเพื่อประโยชน์อะไรที่จะกล่าวอย่างนี้ เพื่อท่านผู้ฟังจะได้พิจารณาก่อนที่ท่านจะกล่าวเองบ้างนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะมักจะกล่าวกันง่ายๆเหลือเกินว่าภิกษุรูปใดได้ฌาน หรือว่าบรรลุมรรคผลนิพพาน ครั้นต่อมา ประชาชนเหล่านั้นพากันยินดีว่า เป็นลาภของพวกเราหนอ พวกเราได้ดีแล้วหนอ ที่มีภิกษุทั้งหลายผู้มีคุณพิเศษเห็นปานนี้อยู่จำพรรษา เพราะก่อนแต่นี้ภิกษุทั้งหลายที่อยู่จำพรรษาของพวกเรา จะมีคุณสมบัติเหมือนภิกษุผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมเหล่านี้ไม่มีเลย โภชนะชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่บริโภคด้วยตน ไม่ให้มารดาบิดา บุตรภรรยา คนรับใช้ กรรมกร มิตร อำมาตย์ ญาติสาโลหิต ของเคี้ยวชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่เคี้ยวด้วยตน ไม่ให้มารดาบิดา บุตรภรรยา คนรับใช้ กรรมกร มิตร อำมาตย์ ญาติสาโลหิต ของลิ้มชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่ลิ้มด้วยตน ไม่ให้มารดาบิดา บุตรภรรยา คนรับใช้ กรรมกร มิตร อำมาตย์ ญาติสาโลหิต น้ำดื่ม ชนิดที่พวกเขาจะถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่ดื่มด้วยตน ไม่ให้มารดาบิดา บุตรภรรยา คนรับใช้ กรรมกร มิตร อำมาตย์ ญาติสาโลหิต จึงภิกษุเหล่านั้น เป็นผู้มีน้ำนวล มีอินทรีย์ผ่องใส มีสีหน้าสดชื่น มีผิวพรรณผุดผ่อง ก็การที่ภิกษุทั้งหลายออกพรรษาแล้ว เข้าเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาค นั่นเป็นประเพณี ครั้นภิกษุเหล่านั้นจำพรรษาโดยล่วงไตรมาสแล้ว เก็บเสนาสนะ ถือบาตรจีวร หลีกไปโดยมรรคาอันจะไปสู่พระนครเวสาลี เที่ยวจาริกโดยลำดับถึงพระนครเวสาลี ป่ามหาวัน กูตคารศาลา แล้วเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคม นั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุต่างทิศมาเฝ้า ก็โดยสมัยนั้นแล พวกภิกษุผู้จำพรรษาอยู่ในทิศทั้งหลาย เป็นผู้ผอม ซูบซีด มีผิวพรรณหมอง เหลืองขึ้นเหลืองขึ้น มีเนื้อตัวสะพรั่งด้วยเอ็น ส่วนภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา เป็นผู้มีน้ำนวล มีอินทรีย์ผ่องใส มีสีหน้าสดชื่น มีผิวพรรณผุดผ่อง ก็การที่พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงปราศัยกับพระอาคันตุกะทั้งหลาย นั่นเป็นพุทธประเพณี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ร่างกายของพวกเธอยังพอทนได้หรือ ยังพอให้เป็นไปได้หรือ พวกเธอเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตหรือ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ยังพอทนได้พระพุทธเจ้าข้า ยังพอให้เป็นไปได้พระพุทธเจ้าข้า อันหนึ่ง พวกข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตพระพุทธเจ้าข้า พุทธประเพณี พระตถาคตทั้งหลายทรงทราบอยู่ย่อมตรัสถามก็มี ทรงทราบอยู่ย่อมไม่ตรัสถามก็มี ทรงทราบกาละแล้วตรัสถาม ทรงทราบกาละแล้วไม่ตรัสถาม พระตถาคตทั้งหลายย่อมตรัสถามสิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่ตรัสถามสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ในสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์พระองค์ทรงกำจัดด้วยข้อปฏิบัติ พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายด้วยอาการสองอย่างคือ จักทรงแสดงธรรมะอย่างหนึ่ง จักทรงบัญญัติสิกขาบทแก่พระสาวกทั้งหลายอย่างหนึ่ง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุพวกฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเป็นผู้พร้อมเพรียงกันร่วมใจกันไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตด้วยวิธีการอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลเนื้อความนั้นให้ทรงทราบแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย คุณวิเศษของพวกเธอนั่นมีจริงหรือ ภิกษุกราบทูลว่าไม่มีจริงพระพุทธเจ้าข้า ถ้ายังต้องมุสาเนี่ยนะคะก็ไม่ทราบว่าจะเป็นภิกษุทำไมใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่ควรจะละเว้นแล้วเพราะเหตุว่ามีเจตนามุ่งที่จะดับอกุศลธรรมเป็นสมุจเฉท เพราะฉะนั้นการกระทำอย่างนี้ไม่ควร แก่เพศบรรพชิตเลย ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูกระโมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำดูกระโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้กล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์เพราะเหตุแห่งท้องเล่า ดูกระโมฆะบุรุษทั้งหลาย ท้องอันพวกเธอคว้านแล้วด้วยมีดเชือดโคอันคมยังดีกว่า อันพวกเธอกล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์เพราะเหตุแห่งท้องไม่ดีเลย ข้อที่เราว่าดีนั้นเพราะเหตุไร เพราะบุคคลผู้คว้านท้องด้วยมีดเชือดโคอันคมนั้นพึงถึงความตายหรือความทุกข์เพียงแค่ตาย ซึ่งมีการกระทำนั้นเป็นเหตุ และเพราะการกระทำนั้นเป็นปัจจัย เบื้องหน้าแต่แตกกายตายไปไม่พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนบุคคลผู้กล่าวชมอุตริมนุสธรรมของกันและกันแก่พวกคฤหัสถ์นั้น เบื้องหน้าแต่แตกกายตายไป พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ซึ่งมีการกระทำนี้แลเป็นเหตุ ดูกระโมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้ การกระทำของพวกเธอนั่น เป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกผู้เลื่อมใสแล้ว ท่านผู้ฟังจะเห็นได้นะคะ ผู้ที่รู้ความจริงว่า บุคคลใดยังไม่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม เป็นพระอริยเจ้า หรือเข้าใจเหตุที่จะให้บรรลุฌานต่างๆ แล้วก็รู้ด้วยว่าภิกษุเหล่านั้นไม่ประกอบด้วยเหตุอย่างนั้น ยังไม่บรรลุคุณธรรมอย่างนั้น แต่อ้างว่าบรรลุแล้วจะเลื่อมใสได้ไหมคะ?